คำว่าอุทยานแห่งชาติมีความหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2504 ว่า ที่ดินซึ่งรวมทั้งพื้นที่ดินทั่วไป ภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง บาง ลำน้ำ ทะเลสาบ เกาะ และชายฝั่งที่ได้รับการกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติ ลักษณะที่ดินดังกล่าวเป็นที่ที่มีสภาพธรรมชาติที่น่าสนใจ และไม่ได้อยู่ในกรรมสิทธิ์หรือครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายของบุคคลใด ซึ่งไม่ใช่ทบวงการเมือง ทั้งนี้การกำหนดดังกล่าวก็เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่การศึกษาและความรื่นรมย์ของประชาชนสืบไป ในช่วงระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้จัดตั้งอุทยานแห่งชาติและอุทยานแห่งชาติทางทะเล รวมกันไปแล้วมากกว่า 100 แห่ง ขณะเดียวกันก็ยังมีอีกกว่า 40 แห่งที่ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการ สิ่งเหล่านี้คือความพยายามที่จะรักษามรดกล้ำค่าของชาติ ให้ตกทอดถึงลูกหลานที่จะลืมตาขึ้นมาดูโลกในอนาคต และนี่คือบทนำสำหรับสถานที่ที่พวกเราจะนำท่านไปสัมผัสในสัปดาห์นี้ เรื่องราวน่าสนใจจากอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ที่ดินพิศวงบ่อเกิดของลำน้ำน่าน โปรดติดตามชมในอีกสักครู่หนึ่งครับ กลุ่มหมอกขาวลอยฟ่องอยู่ตามแนวเทือกเขาสูง มันเกิดจากมรสุมพลัดถิ่นในวันเวลาที่ไม่บังควร กระแสลมพัดเอื่อย บางทีมันแค่โชยพริดพริ้ว ลมจากช่องหุบระหว่างขุนเขา แซะสอดลอดผ่านระหว่างทิวไม้ ซึมซาบมาตามเลียบไหล่ดอยขรึม จับกลุ่มเมฆม้วนตัวเป็นระลอก หอบหิ้วโลมไล่ไปมา แต่มันก็ทำได้แค่มวลก้อนให้กลุ่มหมอกเมฆเกาะกลุ่มหนาแน่นขึ้น บนระดับความสูงกว่า 1,890 เมตรขณะนี้ เมฆที่ลอยต่ำมันก็คือหมอกไพรธรรมชาติ ทัศนียภาพบนดอยภูคาจังหวัดน่าน มืดบอดจนไม่อาจตัดสินใจเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดได้ พวกเราต้องรอจังหวะโอกาสระหว่างที่กระแสลมในหุบโลมไล้หมอก ม้วนตัวแตกกลุ่มขึ้นไปในอากาศ ม่านขาวจะฝ้าฟางลง ซึ่งตอนนั้นพวกเราจะฉวยโอกาสเคลื่อนที่ทีละคืบต่อไป ปีพุทธศักราช 2526 หลังจากสถานการณ์อึมครึมในพื้นที่ดอยภูคาจังหวัดน่านจางหายไป กรมป่าไม้ได้ทำการสำรวจโดยการเดินเท้าในพื้นที่ป่าบางแห่ง ข้อมูลข่าวสารจากป่าดงดิบผืนนี้จึงเป็นที่เปิดเผยสู่โลกภายนอก การสำรวจได้กระทำต่อเนื่องไปจนถึงปีพุทธศักราช 2531 ทางกองอุทยานแห่งชาติจึงสามารถกำหนดเขตจัดตั้งวางพิกัดแนวป่าที่จะเก็บรักษานี้ไว้ได้หมดสิ้น อุทยานแห่งชาติดอยภูคา มีพื้นที่ประมาณ 1,700 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน มีระดับความสูงสุดที่ยอดดอยภูคา 1,980 เมตร จากระดับน้ำทะเล สภาพพื้นที่โดยทั่วไป นอกจากป่าดิบเขาซึ่งมีลักษณะโดดเด่นเป็นพิเศษแล้ว ยังมีป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง และป่าสนเขา ความหลากหลายของพื้นที่ทำให้ดอยภูคา มีสภาพธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาอยู่มากมาย เช่น พันไม้ที่มีลักษณะเฉพาะ น้ำตกหรือว่าถ้ำตัวอย่างผลงานการสร้างประติมากรรมจากธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ของดอยภูคา ก็อย่างเช่นที่ถ้ำผาฆ้อง ซึ่งมีพิกัดที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอปัว ถ้ำผาฆ้องเป็นถ้ำที่มีลักษณะแปลก ผนังถ้ำมองดูคล้ายถูกก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์ เศษอิฐหินที่เห็นวางอยู่เป็นระเบียบ ดูคล้ายถูกก่อขึ้นมาจากความประณีตจากแรงงานคน มีลวดลายคล้ายการก่อสร้างกำแพงประดับในปัจจุบัน หินย้อยภายในถ้ำรูปร่างใหญ่โตเกินกว่า10คนโอบในบางชิ้น ถึงจะมีลวดลายไม่มากแต่ความโอฬารของมันคือสิ่งที่หาดูได้ยาก พื้นถ้ำค่อนข้างแฉะในบางช่วง มีรอยร่องน้ำไหลคล้ายกับว่าบางครั้งอาจจะเป็นทางน้ำผ่านในบางฤดูกาลก็ได้ เมื่อเดินลึกเข้าไปผ่านห้องที่สองของถ้ำ ซึ่งปากทางแคบจนต้องมุดคลานเข้าไปนั้น สิ่งที่คิดไว้ว่าถ้ำแห่งนี้ต้องเป็นช่องทางผ่านทะลักของน้ำก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ตรงพื้นถูกกัดเซาะเป็นหลุมลึกลงไปในดินกว่าเมตรจนถึงชั้นหิน แสดงว่าตรงนี้เคยเป็นน้ำตกมาก่อน หนำซ้ำในห้องที่สองที่เราเข้ามา ทั่วบริเวณพื้นห้องเป็นทรายขาวแบบทรายตามชายหาด มีเปลือกหอยทากปะปนอยู่บ้าง ฉะนั้นในหน้าน้ำหากเราจะกลับมาดูอีกครั้งควรได้พบภาพที่แปลกพิสดารไปกว่านี้ พวกเราใช้เวลาในการสำรวจถ้ำอย่างละเอียดพยายามหาช่องทางเข้าสู่ถ้ำในห้องที่3และที่4ต่อไป ห้องต่างๆของถ้ำแห่งนี้มีลักษณะความงามที่แปลกแตกต่างไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ลักษณะของหินย้อยหินงอกไปจนถึงลักษณะของผนังถ้ำจากการบอกเล่าของผู้เฒ่าชาวลัวที่บอกกับเราว่า ในห้องที่5ของถ้ำเป็นช่องทางกว้างพอเดินลอดได้ เมื่อเข้าไปเราจะพบผนังถ้ำที่เป็นโพรงดินลูกรัง จะเห็นสีแดงทั่วไปทั้งห้อง บนยอดเพดานจะมีโลหะที่ถูกความร้อนหลอมละลายไหลออกมาเป็นงวงช้างเต็มไปหมด สิ่งที่ว่านั้นจะส่งประกายเมื่อต้องกับแสงไฟ สายไฟที่เราเตรียมไป 1,000 เมตรได้หมดลงตรงชะง่อนหินใหญ่ ใกล้กับปากทางเดินสู่ห้องที่ 5 ของถ้ำพวกเราจึงตัดสินใจทำงานกันต่อโดยอาศัยไฟสปอตไลท์ที่เตรียมมาด้วย แต่ความพยายามของคณะเราก็ดูจะถึงทางตัน ไม่มีทางไปอีกแล้ว หลังจากที่หนึ่งในคณะพยายามที่จะคลานเข้าไปให้ลึกที่สุด กองทรายจำนวนมากไหลเข้ามาปิดทางเข้าห้องสุดท้ายของถ้ำกระแสลมอ่อนๆได้พัดมาจากช่องหินแสดงว่าทางข้างหน้ามีจริง และต้องทะลุจนไปถึงเนินเขาอีกด้านหนึ่งได้ สิ่งที่เราเห็นทำให้เราสันนิษฐานว่า ถ้ำแห่งนี้คงเป็นทางน้ำเก่าที่น้ำป่าสามารถไหลทะลักเข้ามาในฤดูฝน น้ำได้ซัดกองทรายจากที่ใดที่หนึ่งมาด้วย และมันได้ปิดทางดังกล่าวไว้ แต่เนื่องจากพวกเราไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเปิดทางดังกล่าวได้ และน้ำมันที่นำมาใช้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ใกล้จะหมดลงแล้ว เราจึงตัดสินใจว่าจะหยุดการทำงานลงเพียงเท่านี้ ปล่อยให้สิ่งที่เราได้มาพบเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป จากตำนานเก่าแก่หลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดอยภูคา จึงทำให้นักโบราณคดีมีความสนใจที่จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ตลอดแนวเทือกเขา เพื่อสืบตามประวัติที่ชาวน่านเชื่อกันว่า บรรพบุรุษของเขาเคยสร้างเมืองและมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่บนภูคาแห่งใดแห่งหนึ่ง คณะของเราจึงตัดสินใจที่จะเดินเท้าสำรวจเส้นทางด่านโบราณแห่งหนึ่งในวันนี้ ด่านโบราณแห่งนี้คือทางเดินป่าเก่าแก่ของมนุษย์ สมัยก่อนคงใช้ในการไปมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่นำทางบอกกับเราว่า ห่างจากนี้โดยการเดินเท้าไปตามทางด่านอีก1 วันกับ1 คืน ถ้าเราเดินต่อไปก็จะพบบ่อน้ำที่มีความเค็มจัด หลังจากได้นำมาเคี่ยวไฟก็จะได้เกลือที่มีแร่ธาตุต่างๆเช่นเดียวกับเกลือทะเล เราเกิดคำถามในใจขึ้นว่า จะเป็นไปได้ไหมที่บริเวณนี้เมื่อหลายแสนหลายล้านปีก่อนคือทะเล พวกเรานึกถึงการค้นพบหอยแครงที่ฝังตัวอยู่ในหินจากการเดินทางครั้งก่อนสู่ยอดดอยภูคา ใช่สิครับมันอาจเป็นไปได้ อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นไปแล้ว เพราะจากการตรวจสอบอายุของหอยที่ค้นพบเป็นจำนวนมากณสุสานหอยของดอยภูคา หอยแครงที่ได้กลายสภาพเป็นหินจนหมดสิ้น ได้มีอายุอยู่บนโลกใบนี้มานานกว่า200 ล้านปีมาแล้ว ป่าดอยภูคาคงมีอะไรอีกมากที่นักสำรวจรุ่นต่อไปจะได้ค้นพบ หากในอดีตของมันคือทะเล เปลือกหอยที่มีการขุดพบจากยอดเขาที่มีความสูงกว่า 1,800 เมตร ย่อมแสดงว่าแต่เดิมนั้นที่บริเวณดอยภูคาที่เป็นแนวเทือกเขาสูงหลายร้อยลูกนั้น เดิมคงไม่ใช่ภูเขามาก่อน และการเกิดดอยต่างๆที่เห็นนี้คงเป็นการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกในภายหลัง พวกเราเดินตามทางด่านโบราณลึกเข้าไปในป่าดงดิบบนรอยย่ำลึกของด่านเก่า ทำให้เราเชื่อว่าในอดีตนั้นคงมีการใช้เส้นทางสายนี้มานับครั้งไม่ถ้วน อาจเป็นเพราะน้ำหนักสินค้าที่บรรทุกมาช่วยกดพื้นทางจนแน่น ร่องรอยบางแห่งเราจึงเห็นเป็นซอกลึกลงไปในระดับดินกว่า1 เมตร สถานที่น่าสนใจระหว่างทางสายนี้มีอยู่3แห่งด้วยกันคือ ดงต้นตะเคียนทองยักษ์ บ่อน้ำซึมโบราณและช่องประตูผา ประวัติความเป็นมาของช่องประตูผาไม่มีใครทราบแน่ชัด นอกจากความเชื่อต่อๆกันมาว่าที่ประตูผาแห่งนี้มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนักเดินทางอยู่นับแต่โบราณมาแล้ว เมื่อใครผ่านช่องประตูผาพวกเขาจะเด็ดใบไม้ที่พบข้างทางแทนเครื่องสักการะเจ้าที่เจ้าทางที่สถิตอยู่ณช่องประตูผาเพื่อขออนุญาตผ่านทางจากนี้ไป นักเดินทางเมื่อทำเช่นนี้แล้วพวกเขาจะได้รับความคุ้มครองจะไม่พบอันตรายจากสัตว์ป่า แต่ที่สำคัญคือตลอดเส้นทางนี้จะไม่มีแหล่งน้ำใดๆอีกนอกจากบ่อน้ำซึมที่ห่างกันเป็นระยะอีก2แห่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้บางคนบอกกับพวกเราว่า บางทีพวกเขาก็เดินผ่านช่องประตูผานี้ไปโดยไม่ทำการสักการะเจ้าที่เจ้าทาง ปรากฏว่าบ่อน้ำซึมที่เคยอาศัยดื่มกินแก้กระหายเหือดแห้งสนิท และต้องอดน้ำไปตลอดทาง จำเป็นให้พวกเขาจะต้องทำการสักการะเจ้าพ่อประตูผานี้ทุกครั้ง รอบตัวเราขณะนี้คือป่าดงดิบตามแบบฉบับของป่าบนดอยภูคา ซึ่งอบอวลด้วยหมอกร่ำเป็นฉากม่านสีขาวเทา จนทำให้มองอะไรขุ่นมัวไปหมด ยิ่งเดินลึกเข้าไป หมอกก็จะยิ่งทึบขึ้น บางครั้งเราต้องตะโกนเรียกหาคนข้างหน้าโวกเวก เนื่องจากพอเดินไปเดินไปก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ไหน ความหนาแน่นของหมอกบางตอนเพียงแค่ระยะฝ่ามือเดียวก็อาจจะมองอะไรไม่ชัด พวกเราก็มีอยู่หลายครั้งที่ต้องเดินคลำหน้าผาไป เพราะกลัวว่าจะไปก้าวผิดทางแล้วพลัดลงเหว การบันทึกภาพด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเทปโทรทัศน์ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเสมอ ในเส้นทางของป่าดงดิบชื้นจริงๆ ชนิดที่เรียกว่ามองหน้ากันไม่เห็นนั้น เราจึงไม่อาจถ่ายภาพมาฝากท่านผู้ชมได้ แต่เท่าที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็คงเดาภาพที่เราไปประสบกับมันมาได้นะครับ ดงต้นตะเคียนยักษ์อยู่กลางหุบลึกของดอย เจ้าหน้าที่ได้นำเทปวัดความยาวรอบต้นเพื่อจดบันทึกในสถิติ ต้นตะเคียนยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในปีนี้ลำต้นของมันมีความอวบใหญ่เพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งนิ้ว ดงต้นตะเคียนยักษ์กระจายกันอยู่ห่างๆ ต้นตะเคียนใหญ่หลายต้นเมื่อวัดลำต้นที่ระดับอกจะมีความยาวมากกว่า 6 เมตร ซึ่งพอจะกล่าวได้ว่ามันเป็นดงตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เมื่อเราเดินฝ่าร่ำหมอกนั้นออกมาจากดงป่า วูบหนึ่งของลมเย็นได้พัดพลูไล่หลัง เราหันกลับไปดูป่าดิบนั้นอีกครั้ง ด้วยการยืนสงบนิ่ง ห้วงลึกที่ลึกอยู่ในใจ มันบอกกับตัวเราเองว่า หากเราก้าวเท้าเพื่อนำตัวเองให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นกว่านี้อีกสักเพียงก้าวสั้นๆ เราก็จะได้รู้สึกเสมือนกำลังได้รับการโอบกอดที่แน่นกระชับ จากวงแขนของใครคนหนึ่ง กลุ่มเมฆที่ครอบคลุมอยู่บนทิวเขา เริ่มกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเมื่อกระทบกับความเย็น วิธีการของธรรมชาติที่สร้างความชุ่มชื้นแก่ชีวิต เป็นขบวนการที่สลับซับซ้อนด้วยองค์ประกอบต่างๆไอน้ำที่ถูกแดดแผดเผาจากท้องทะเล ถูกกระแสลมพัดไปยังที่ต่างๆมันอาจผ่านเลยเฉยๆในที่ราบ แต่ในป่าเขาและดอยสูง ไอน้ำจะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำไหลซึมผ่านผิวดิน ไหลรินสู่โตรกหินลำห้วย ป่าคือแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ มันเป็นจุดแรกที่เริ่มต้นของชีวิต เมื่อเราเข้าใจในภาระหน้าที่นี้ของธรรมชาติ เราก็ไม่ควรบ่อนทำลายชีวิตที่กำลังเริ่มต้นนั้น